Was in Korea to sponsor all the team to be here with us from in the beginning to the end. You can follow the page called Thai Ban Thon. Then you can watch our parade from in the beginning until we finish. บุญบั้งไฟ is not just only the dancing or the parade, but this is to bring our community together and to continue Isan culture. Like Nong Kok Village we do. แล้วก็พานดอกไม้สดนะคะผู้อัญเชิญพานดอกไม้สดคือน้องอัญชันนางสาวปริตาสนามหงส์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานี น้องต้านายสุทธิศักดิ์สุทธิรักษ์ขันชำนาญกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 น้องแพมนางสาวพัชริกาลาศีจบการศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี น้องพิมนายรัชพลชัยทิพย์กำลังศึกษาคณะการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยพะเยา จังหวัดพะเยา น้องแจนนี่นางสาวจิระวดีโวหารเดชจบการศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชธานี อุดรธานี และน้องกันการเกษตรหนดีจบการศึกษา จากวิทยาลัยสัตพลพานพุ่มผู้ถือป้ายคือน้องการ์ตูน และก็น้องเรียวนะคะบรมฉายารักษ์คือน้องนิวน้องเก่งน้องไปเตยและน้องริวคิผู้ถือธงนะคะคือน้องบาสน้องอ้ำน้องเกยองและน้องบิ๊กไบค์ขบวนที่ท่านได้รับชมอยู่หน้ากองอำนวยการนี้ก็คือเป็นขันหมากเบงนะคะ เป็นการทำใบสีหมากเบงเพื่อที่จะไปบูชาต่อองค์หลวงปู่ใหญ่หลังจากเสร็จสิ้นพิธี ซึ่งผู้ถือขันหมากเบงของเราคือคุณแม่สุขสันต์พิมพ์สอน คุณแม่สุภานีกำพบาง คุณแม่คำฟองทัพวงศา คุณแม่พนารัตน์โวหารเดช คุณแม่มณีรัตน์สาริการและคุณแม่สุภารดีทองมา ลำดับต่อมานะคะรำเซิงประยุกต์ผู้เชิญป้ายคือน้องบุ๊กนางสาวสุจิตราสาลิกา น้องบุ๊กเป็นลูกสาวคนสวยของคุณพ่อบุญนาและคุณแม่พิจิตราสาลิกา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนท่าบ่อจังหวัดหนองคายและก็นางรำเดี่ยวของเรานะคะมาในท่วงท่าลีลาสนุกสนานสดใสขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องยุ้ยและก็ทีมงานนางรำหมู่ 6 ของเราทุกๆคนนะคะน้องยุ้ย ไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะเป็น นางสาวสุภวรรณโคชชมพูลูกสาวคนสวยของคุณพ่อดนัยและคุณแม่บุญยังโคชชมพูปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงกรุงเทพมหานคร ทีนี้ สีสันสดใสสีม่วงขาวนะคะสีแห่งความสวยหรูดูแพงและมีความเป็นผู้ดีผสมผสานกับท่ารำที่ ได้ฝึกฝนมาอย่างดีนะคะจากคุณครูผู้มีความชำนาญการในการรำนะคะขออนุญาตบรรยายท่ารำต่างๆของคุ้มหนองกกของเรานะคะ ท่าที่หนึ่งคือท่าน้อมกราบขอพรองค์หลวงปู่ใหญ่ตลอดเวลานะคะที่ผ่านมาลูกหลานเดินทางไปไหนมาไหนก็จะบนบานศาลกล่าวถึงปู่ตาและปู่ใหญ่นะคะและสิ่งนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ทุกประการวันนี้ลูกหลานของเราก็ได้รำถวายบูชาขอพรอันประเสริฐขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทั่วหน้าทุกคนสาธุสาธุสาธุค่ะ และก็ท่ารำที่สองนะคะท่าหนองกกร่วมใจสามัคคีบ่งบอกถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวหนองกกนะคะไม่ว่าจะมีความสามารถในด้านใดเราก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะจัดทำขบวนบั้งไฟนี้ขึ้นมาให้มีความพร้อมเพรียงและประสบความ สำเร็จในการรำถวายนะคะแล้วก็ท่ารำที่สามเรียกว่าท่ารำเซิ้งประยุกต์ร่วมสมัย ท่าประยุกต์รำเซิ้งร่วมสมัยเนี่ยก็คือจะผสมผสานระหว่างท่ารำแบบอีสานโบราณ ผสมกับท่ารำที่คิดค้นขึ้นมาเป็นท่ามาใหม่เพื่อให้เกิดความสวยสดงดงามแล้วก็ อ่อนช้อย สนุกสนาน ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นอีสานไว้นะคะเราจึงเรียกท่านี้ว่าท่ารำเซิงประยุกต์ร่วมสมัยแล้วก็ท่าที่สี่นะคะเรียกว่าท่าหนองกกม้วนซื่อเฮาแซวท่าหนองกกม้วนซื่อเฮาแซวเพราะว่าพี่น้องชาวหนองกกของเรานะคะ เป็นคนที่รักความสนุกสนานนะคะนอกจากจะหน้าตาดีหน้าตาสวยสดงดงามแล้วก็ เราก็ยังมีความรักสนุกสนานกันนะคะ ในความหน้าตาดีเนี่ยพิธีกรก็ได้มาเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นชาวหนองกกนะคะก็ต้องขอชื่นชมคุณครูปูนะคะคุณครูปูผู้ฝึกรำบ้านหนองกกของเรานี่เองนะคะเป็นผู้ฝึกออกแบบท่ารำทุกท่าเลยมาจากคุณครูปูนะคะ แล้วก็ท่ารำที่5รำเซิร์ฟอวยพรบั้งไฟเป็นท่ารำเซิ้งประยุกต์ที่ครูฝึกออกแบบท่ารำมาเพื่อพิเศษมากๆเลยสำหรับปีนี้นะคะเป็นท่าที่ยากแต่ไม่ยากเกินความสามารถของลูกหลานชาวหนองกกของเราค่ะ บรรดารายชื่อนางรำนะคะ ขออนุญาตมอบรางวัลพิเศษรำเดี่ยวของหมู่ 6 เรานะคะ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท CMM Engineering 2018 ขอตัวแทนคุณแม่ผู้ช่วยบุญนุ่มนะคะ รับมอบรางวัลแทนนะคะ สนับสนุนโดยบริษัท CMM Engineering 2018 จำกัด โดยมีอาจารย์นนท์ซอเจี๊ยบจำนวน 2,000 บาทค่ะ แล้วก็ แม่ออนพ่อสาธิตจากอิสราเอลจำนวน 2,000 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็จากน้องบีเอ็มกรุงเทพจำนวน 2,000 บาทขอบพระคุณผู้สนับสนุนให้กับนางรำเดี่ยวคุ้มหนองกกของเราด้วยนะคะ แล้วก็บรรดานางรำของเรานะคะ ประกอบไปด้วยน้องขิงนางสาวมนัสนัน
อายิ้มหน่อย
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจังหวัดชลบุรี น้องนิวนางสาวบัวชมพูวงศ์ชัยยา ปัจจุบันกำลัง
เก่งมาก เก่งมาก
พยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยบรมราชชนนีกรุงเทพมหานคร นางติ๋ม น้องติ๋มนางสาว ขอโทษค่ะ น้องติ๋มนางสาวพิกุลชัยทิพย์จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์แพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี น้องน้ำน้ำเพชรวงศ์ชัยยา จบการศึกษาจากคณะเวชระเบียน จากวิทยาลัยบรมราชชนกนนทบุรี น้องแก้มนางสาวเยาวภาโคตรชมพูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนท่าบ่อ น้องน้ำสิริพรเผยมากำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนท่าบ่อ คุณปูไพลินโคตรชมพู คุณวรรณารัตนวงศ์ คุณวัชราพรกับพระบาล คุณสุพรรณีโคตรชมพู คุณจิ๋ว คุณแอนนางอินออนพรหมมา คุณเยาวภาใจเพียรคุณขวัญเรือนตอนนอก คุณสาวิตรีเทียนทองพานเทียนสมภารคุณสำราญชัยแสง คุณนาวาโคตรชมพู คุณมณีทองโคตรชมพู คุณน้อย คุณเตี้ย คุณริน คุณนาง คุณหนอม คุณรัก คุณออย คุณสัน คุณติ๋ม คุณตุ๊ก คุณอุ้ม คุณไก่ แล้วก็อันนี้พิธีกรเป็น FC นะคะ น้องเปตองเด็กชายธิติพงศ์โคตรชมพูและก็น้องภูมิเด็กชายธันวาจันทเหล็กค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ นางรำรุ่นจิ๋วของเรานะคะ มีความสามารถทางด้านนาฏศิลป์เป็นอย่างดีเลยนะคะรำมาด้วยความสวยสดงดงามและก็อ่อนช้อย เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวหนองกก ของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณท่ารำสวยๆนะคะ จากคุณครูปูนางสาวไพรินทร์โคตรชมพูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ฝึกสอนคนสวยแห่งบ้านหนองกกของเรานะคะ เป็นคนคิดค้นท่ารำต่างๆขึ้นมา ลำดับต่อไปคือรำดีดไห น้องแพรวนางสาวนิชานันท์ขันชำนาญ เป็นบุตรสาวที่รักของคุณพ่อเป้าคุณแม่ออยขันชำนาญ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ครุศาสตร์เอกนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ผู้ประสงค์ไม่ออกนามนะคะ สนับสนุนป้ายรำเซิ้งของเค้งของโกของเราอีกจำนวน 500 บาทค่ะ แล้วก็นางรำดีดไหของเราได้รับรางวัลพิเศษนะคะ ขออนุญาตเชิญคุณแม่ผู้ช่วยคุณอุ้มเป็นตัวแทนรับรางวัลให้น้องแพรวด้วยนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีมอบรางวัลพิเศษให้กับ นางรำดีดไหของเรานะคะ เป็นรางวัลพิเศษ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะคะ ลำดับถัดมาเป็นปราสาทหลวงปู่ใหญ่นะคะ เราจะนำมาวางเพื่อ สักการะองค์หลวงปู่ใหญ่ ทุกๆปีคนหนองกกของเราก็จะร่วมแรงร่วมใจนะคะทำปราสาทขึ้นมาจาก วัสดุธรรมชาตินะคะจากต้นฝ้ายนะคะ แล้วก็ จากนี้เราก็จะนำถวายให้องค์หลวงปู่ใหญ่ของเราเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นความสุขให้พี่น้องชาวหนองกกในวันนี้ค่ะ ด้วยรถ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นรถของลูกจากโครงการนะคะ อยู่บ้านนะคะ ลูกหลานของแล้วก็ ร่วมแรงร่วมใจกันมาพี่น้องชาวบ้านของเราเป็นระยะเวลาตอนเช้านะคะ ไม่ได้ละจากไปไหนกันทุกคนมาด้วยใจและก็แรงต่อองค์ปู่แล้วก็มาเพื่อทำหน้าที่ หนึ่งปี มีหนึ่งครั้ง คืองานประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวพี่น้องตำบลบ้านถ่อนค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เป็นรถของภาคี ผู้รับผลภาคีคือนายตะวัน สังทอง กำลังศึกษาอยู่คณะวิทยาศาสตร์การ กีฬาสถาบัน พลศึกษาอุดรธานีนะคะ ภาคีก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเก่าแก่ของภาคอีสานนะคะ เป็นชายหนุ่มท่านหนึ่งที่หลงใหลในตัวไก่นะคะ ภาคีเนี่ยเป็นลูกของ พระเจ้าศรีสุทโธนะคะ เป็นลูกของพญานาค แต่ก็ แอบรักน้องไก่ แต่ก็ไม่สมหวังนะคะ เราก็นำมาจัดเป็นริ้วขบวนนะคะ เพื่อสื่อถึงเรื่องราวเล่าขานแบบอีสานโบราณนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม วันนี้ค่ะ ส่วนพญาแถนนะคะพญาแถนนั่นก็คือน้องเดียนางพยางกูลโชติภูกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 6 โรงเรียนท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ โดยว่ากันว่านะคะพญาแถนเนี่ยก็คือเป็น The God of the Rain นะคะเป็นพระเจ้าแห่งสายฝนผู้ที่มีอำนาจโปรยปลายสายฝนให้กับ มวลมนุษย์โลกนะคะ ด้วยเหตุที่พญาคันคากนั้นเป็นที่รักใคร่ของประชาชนนะคะ ทำให้พญาแถนเนี่ยรู้สึกโกรธเคืองที่ประชาชนไม่แสดงความเคารพนะคะอยู่ๆก็ ไม่ดลบันดาลให้ฝนนั้นโปรยปลายมานะคะ พญาคันคากเลยต้องอาสาขึ้นไปรบกับพญาแถนนะคะแล้วก็ได้รับชัยชนะพญาแถนก็เลยบอกว่าโอเคงั้น ถ้า มีข้อแม้นะคะในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ของทุกๆปี มวลมนุษย์จะต้องจุดบั้งไฟถวายเพื่อเป็นสัญญาณว่านี่คือหน้าฝนหน้าทำนาฤดูการทำนาและพญาแถนก็จะตกโปรยปลายฝนลงมาให้แต่ว่าถ้าไม่มีการจุดบั้งไฟพญาแถนก็ไม่รู้
สุดยอด <laughs> สุดยอด พวกพี่มาด้วยกัน3 คนนะ
นะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าแบบโบราณโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบต่อกันมานะคะ แล้วก็ที่ท่านเห็นถึงความสนุกสนานนี้เป็นขบวนของ รถเซิงบั้งไฟขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหนองกกของเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะ นำทีมโดยคุณแม่อุ่นคุณแม่ปอคุณแม่ยมและทีมงานทุกท่านนะคะ บ้านหนองกกของเรา รุ่นนี้เป็นสาววัยรุ่นนะคะเป็นแม่สาววัยรุ่น เป็นศาสตร์แบบอีสานนะคะเป็นคำเซิงแบบอีสานโบราณ เนี่ยค่ะเป็นเรื่องเก่าโบราณ เป็นตำนานก็เป็นเรื่องเล่าเป็น long story นะคะเป็นการ แสดงที่สนุกสนานที่นี้อันนี้เป็นรถขบวนบั้งไฟของชาวหนองกกของเรานะคะจัดตกแต่งกันมา พร้อม เป็นฝีมือพี่น้องชาวหนองกกของเรา 100% นะคะ ก็มีความสวยสดงดงามอย่างมากๆเลยมาใน ประดับตกแต่ง ด้วยหัวพญานาคตรงหอบั้งไฟนะคะแล้วก็จะมีบรรดาอุบาทดอกรักนะคะแสดงถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในที่นี้นะ แล้วก็ปีนี้ก็มีเงาะป่า มีเงาะของเราด้วยนะคะมาร่วมขบวนด้วย ก็
บุญบักใหญ่บั้งไฟมันเกิน ซาทั่วแดนและตำบลบ้านทอน โอ้ พวกเสื่อมเฮอ
แล้วก็ตามมาด้วยริ้วขบวน
อ้อนะว่าพุทโธเป็นเขา
แล้วก็ มาถึงลำดับสุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านคุณแม่ผู้ช่วยบุตรอุ้มหนัก
โลกที่เบาเรื่องเก่าโบราณ สืบตำนานอีสานบ้านเกิด
นางสุภพรโคชชมพู นางการติมาภูเก็ตและนางเทวาชัยชมพูนะคะเป็นคณะกรรมการจัดริ้วขบวนของบุญบั้งไฟหนองสง
ยึดข้องเลิศละเมืองเมืองบ้านทอน ตาอดซ่อนประเพ ณียิ่งใหญ่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมคุ้มหนองสงของเราขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหนองสงอีกสักครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
บุญบักใหญ่บังไฟมันแสน ตาเธอเดินมันตำบลบ้านทอน
ผมริ้วขบวนถัดไปนะครับขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับ
โอ้ พวกเสื่อมเฮอ
พิธีกร บ้านพลเจริญหมู่ที่8ครับ
ขอนะโมพุทโธเป็นเขา โลกที่เราเรื่องเก่าโบราณ
นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศของนะฮะความสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลบ้านถ่อนทุกท่านนะครับ
สืบตำนานอีสานบ้านเกิด
ริ้วขบวนต่อไปครับ signature ของวันนี้
ยึดข้องเลิศละเมืองเมืองบ้านทอน
บ้านโพนเจริญหมู่8สุดยอดมากครับ นี่นะฮะ บ้านเล็กๆพริกขี้หนูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีไฮไลท์เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ
ตำบลบ้านทอน โอ้ พวกเสือเฮอ
สำหรับสาวงามครับ
ขอนะโม
นี่นะฮะ
พุทโธเป็นเขา
งามที่สุดในบ้านโพนเจริญแล้วนะครับ
โลกที่เราเรื่องเก่าโบราณ
ในปีนี้นะครับ นางสาว ราวิสานะครับโคตรชมพูนะครับหรือว่าน้องติ๋วนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกอกนะครับมัธยมศึกษาปีที่6นะครับเป็นบุตรของคุณแม่อิ๋วนะครับคุณแม่อิ๋วโคตรชมพูนะครับ ที่ขบวนนี้ยิ้มสวยยิ้มสวย วันนี้ถือว่าสายฝนโปรยปลายนะครับ